สวัสดีทุกท่านวันนี้เราเดินทางออกไปเร็วนะทุกท่าน ตอนนี้แปดโมงนะครับแปดโมงตรงนะทุกท่าน อ่าเดินทางไปเร็ว วันนี้ ปกติเราไปเก้าโมงนะพี่น้องเอ้ย วันนี้ไปแปดโมง เนื่องจาก
ฮัลโหลอยู่บ้านนะคะ
เราต้องเร่งไปลุยงาน
ลืมอะไรหรือเปล่า
หาแว่นก็อยู่ แว่นตาอยู่ไหน
นี่เราเห็นอยู่นี่
เออโอเค
ใช่หรือเปล่าล่ะ
เออใช่อยู่ แต่เชื่อมเหล็กเดี๋ยวไม่มีแว่นอีก อันนั้นมันจะมีแว่นหรือเปล่าวะคนมาช่วยงานนะ เดี๋ยวเอาแว่นไปเผื่อ
เขามาจริงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ <coughs> จะมีคนมาช่วยงาน อาจจะมีช่างมาช่วยงานหนึ่งคนนะท่าน ทาง ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหามาให้ ช่วยงานหนึ่งคน เอาแว่น เอาแว่นไป เพิ่มอีกหนึ่งตัว คือหรือเปล่าแว่นนี้ <laughs> เอา เอาไปอะ ใส่เชื่อมเหล็ก คือหรือเปล่ามันได้อยู่เนาะ <laughs> ดีกว่าไม่มีแว่นนะปวดตาดิ ไปเหล็กเราจะรอดหรือเปล่าท่าน เพราะว่าเหล็ก มากระบะมันสั้นนะมันบรรทุกเหล็กไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะท่าน มันจะตูดลง
มันต้องรอดแล้วเนาะเจ้าก็
อ่ะ
อันตรายนะ
ค่อยๆไปเอาอย่าตกหลุมแรง อืม
ไม่กลัวอะไรแล้วกลัวตอนขึ้นโนน เราจะไปทางไม่โนน
โอ้นกเพียบเลยนน ปากหาง
ขาตั้งกล้องไว้อยู่เพื่อเรา
ไปทุกท่าน เดินทางนะฮะ
เราถือให้ไหม
ค่อยๆไปทุกท่าน เพราะว่าเหล็ก กลัวไอ้ แคริบอยด้านหลังมัน อันนี้นะทุกท่านกลัวมันหัก หลุมเยอะแถวนี้ มันคอยๆดูว่าเหล็กมันตูดลงหรือเปล่า พอคอยมัดเมื่อกี้เนี่ยมัน มันซักลงนะทุกท่าน เนื่องจากมัน slope เยอะเกินนะ นะมัน slope มันดิ่งลงแบบนี้นะ เออถ้าจะให้มันดีนะต้องทำ ทำโครงเหล็กขึ้นมาวางเอาไว้ตรงท้ายกระบะแล้วก็ขนเหล็กได้
แต่อ้วนทำโครงก็ต้องไปขอที่นี่ก่อนไม่ใช่หรอ
ไม่ทำโครงแบบยกเข้ายกออกได้นะ ไม่ได้ทำถาวร ทำแบบยก ใส่เวลาจะ บรรทุกเหล็ก อืม เอาค่อยๆไปเอา ท่านวิ่งเกียร์สอง
ใครก็ตัดไม้ไผ่แล้วมันเสียบออกข้างนอกนะ
ไหวหรือเปล่า เหล็กมันตูดลงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยจอดดูเลยตรงนี้ไปก่อน ค่อยๆไปเอานะท่าน
ไปทางโน้นดีกว่าตา มันขึ้นโน่นนะตรงนั้น
ขึ้นโนนก็ได้ขอแค่อย่าตกหลุมแรง อืมเสาไฟเอียงทุกท่านเหมือนจะล้มแล้ว ตรงนี้เขาตัดต้นไม้มา หลุมนะท่านหลุมเยอะหลุมเยอะ ไป ค่อยๆไปเอานะท่านผู้ชม เนื่องจาก เหล็กมันจะตูดลง เออ ถ้าจะเอาเหล็กพาดขึ้นไปสูงๆก็กลัวมันไปชนสายไฟ ก็เลย ต้องพาดลงต่ำๆก็จะลูดลง
จอดดูก่อนแล้วค่ะ
จอดดูก่อนว่ามันตูดลงไหม จอดดูเหล็กก่อนนะท่าน โอ้ยังอยู่เท่าเดิมเนาะ แต่ว่าไอ้นี่มันจะลงแล้วนี่ท่านนี่ ไอ้นี่มันจะนิดนึงแล้วนี่เหลือนิดเดียว อืม เอาไป โอ้พี่บ่าว เออไปไหนนี่
รับจ็อบก่อน
เออรับจ็อบบ่
เติมเติม
โอ้ โอ้พี่บ่าว
ไอ้เจ๊เลยโอ้เจ๊
พี่บ่าวไปรับจ็อบแล้วท่าน
ไปไหนพี่บ่าว
โอ้ไปรับจ็อบไปทำบ้านใครเนาะนะ
ไปที่ค่ะ
สงสัยอย่าไปทำบ้านไม้นะดูเอาระดับน้ำ เอาระดับน้ำแล้วก็เลื่อย
ไปจิบข้าวพลุงพลัง
เลื่อยวงเดือนไปแล้วก็สว่านไป ไปรับจ็อบ เออเอาไป
ไปนี่ไง ดีดหลังคาขึ้นน่ะ
เออเพิ่นไปรับจ็อบนะท่าน พี่บ่าว พี่บ่าวมีงาน เออดีแล้วล่ะมีงานจ้างมีงานอะไรก็ไป เออ ได้มีเงินมีอะไรใช้ เจอพี่บ่าวกำลังออกเดินทางไปรับจ็อบเหมือนกันเอาอุปกรณ์ช่างไปเต็มตะกร้ารถเลย <laughs> เห็นมีเลื่อยวงเดือนแล้วก็สว่านแล้วก็ เอ่อระดับน้ำ เออเอา ไปเดินทางเรา
รถมันรอไปเลย ระวังรถมอเตอร์ไซค์ข้างหลังนะ หลบเขา เข้าไปก่อน
อ่ะโอเคครับทุกท่านเดินทางน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรน่าจะได้อยู่ นะครับฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ